สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่สนามบินสุวรรณภูมิครับ วันนี้วันที่ 15 ตุลาคม 2021 นะ เรามาอัปเดตสถานการณ์รถแท็กซี่ รถสาธารณะ แล้วก็ศูนย์อาหารกันหน่อย ว่ายังคงคึกคื้นแบบเดิมหรือเปล่านะครับ เราเริ่มเดินจากฝั่งทิศตะวันออกนะ จะเห็นว่าข้างหน้าก็จะมีพื้นที่ที่ปิดปรับปรุงปิดซ่อมบำรุงอยู่นะครับ ตรงนี้จะอยู่ด้านหน้าประตู 3 นะทุกคน ถ้าเกิดเดินผ่านตรงนี้อาจจะต้องระวังหน่อย เพราะว่าเขากั้นพื้นที่ไว้ค่อนข้างกว้างเหมือนกัน ดังนั้นเราก็อาจจะต้องเดินระวังนิดนึงนะครับ ขวามือจะเป็นพื้นที่จอดรถแท็กซี่นะครับ มีเลน 1 ถึงเลน 64 ก็ถือว่ามีเยอะพอสมควรอยู่นะตอนนี้ ซ้ายมือจะเป็นที่นั่งด้านนอกอาคารบริเวณด้านหน้าประตู 3 นะครับ ตรงหน้าจะเป็น Electric Taxi VIP นะครับที่ปิดอยู่นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าข้างหน้าก็จะมีผู้โดยสารหลายคนนะครับมาใช้บริการแท็กซี่กันเยอะพอสมควร ก็ตอนนี้แท็กซี่ เริ่มมีจำนวนมารอในเลน 1 ถึงเลน 64 มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ปกติจะน้อยกว่านี้พอสมควร แต่ช่วงนี้เนื่องจากว่ามีผู้โดยสาร ในประเทศเยอะขึ้นนะครับ ก็จะมีแท็กซี่มา เพิ่มจำนวนในการให้บริการกันถี่มากขึ้น นี่ครับจะเห็นว่าผู้โดยสารทยอยเดินออกมาจากประตู 3 แล้วก็เดินเข้ามาทางฝั่งคิวเรียกแท็กซี่กันพอสมควรเหมือนกันครับ เรียกว่ามาเรื่อยๆดีกว่า เดี๋ยวเราเดินตรงไปตรงบริเวณคิวเรียกแท็กซี่นะครับ จะอยู่ฝั่งทิศตะวันออกนะ ซึ่งจะเป็นฝั่งเดียวที่ยังเปิดอยู่นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการอยู่นะครับ ดังนั้นผู้โดยสารไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาตินะครับ ก็สามารถใช้งานได้ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ตอนนี้คิวไม่เยอะครับ มาถึงก็อาจจะมาใช้บริการแท็กซี่ได้เลย ผู้โดยสารที่มีกระเป๋าหรือมีสัมภาระใหญ่ๆก็ เลือกขนาดแท็กซี่ให้เหมาะสมได้เลยนะ ซึ่งฝั่งนี้จะเป็นฝั่งทิศตะวันออกที่เปิดอยู่ฝั่งเดียวเท่านั้นนะครับ จะเห็นว่าบางโซนของพื้นที่จอดรถแท็กซี่ก็ยังคงว่างอยู่นะครับ นี่หากเราเดินต่อไปเรื่อยๆจะเห็นว่าคิวเรียกแท็กซี่ฝั่งทิศตะวันตกฝั่งนี้ปิดให้บริการอยู่นะ ก็คือยังไม่มีการใช้งานเลยเนื่องจากว่าผู้โดยสารยังคงน้อยอยู่นะครับ คิดว่าในอนาคตอาจจะทยอยเปิดถ้าผู้โดยสารเริ่มมากขึ้นมากๆกว่านี้ครับ ข้างหน้าเป็นประตู 7 ที่ยังคงปิดอยู่นะครับ ตอนนี้ประตูที่เปิดมีแค่ 2 ฝั่งนะ คือประตู 3 กับประตู 8 นะครับ บริเวณเคาน์เตอร์ของ Express Bus สาย S1 นะครับ แล้วก็เคาน์เตอร์ Electric Taxi ฝั่งทิศตะวันตกก็ปิดให้บริการเหมือนเดิมครับ เห็นว่าพื้นที่จอดรถแท็กซี่ก็อาจจะมีไม่เต็มถึง 64 เลนนะครับ แต่ก็มีพอแน่นอน ที่นั่งด้านนอกอาคารบริเวณด้านหน้าประตู 8 ครับ ฝั่งนี้จะมีผู้โดยสารมาใช้พื้นที่หน่อย คาดว่าคงอยู่ใกล้กับศูนย์อาหารนะครับ ก็เลยมานั่งฝั่งนี้ใกล้หน่อยครับ ด้านหน้าจะเป็นเคาน์เตอร์ของ Limo Bus นะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะปิดอยู่นะทุกคน น่าจะปิดมาอย่างยาวนาน ถ้าใครติดตามมาหลายคลิปนะครับ ถึงตอนนี้ก็ยังคงว่างอยู่พอสมควรนะครับ ฝั่งที่พี่ๆแม่บ้านเดินมาก็จะเป็นจุดจอดรถฟรี shuttle bus นะครับนี่ฮะ นั่งรอตรงนี้ได้เลยเป็นรถบัสฟรีนะครับ ย้อนกลับมาก็จะเป็นเคาน์เตอร์ของ Limo Bus นะครับซึ่ง คิดว่าคงปิดจริงๆนะเพราะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่มา standby อยู่ในเคาน์เตอร์เลยครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในฝั่งอาคารกันหน่อยนะครับตรงนี้จะเป็น ฝั่งตรงข้ามกับประตู 8 พอดีนะครับ Limo Bus นะครับอยู่ฝั่งทิศตะวันตกนะ เลี้ยวขวาไปหน่อยนะครับก็จะเจอทางเข้าของ Magic Airport Street Food นะครับที่สมัยก่อนเปิดไว้นะครับตอนนี้คือปิดไม่ให้เข้านะครับเข้าได้ที่ประตู 8 ที่เดียวนะครับ แต่ว่า Magic Mini Mart นะครับที่อยู่ถัดกันยังคงเปิดให้บริการปกตินะครับดังนั้นถ้าเกิดใครอยากซื้อของราคาแบบไม่แพงนะครับก็มาใช้บริการที่นี่ได้ครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ข้างหน้ามินิมาร์ทเลยนะจะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างปิดปรับปรุงซ่อมแซมซ่อมบำรุงบ่อยนะครับเดินก็ระวังกันนิดนึงครับ เดี๋ยวเราเดินย้อนไปเข้าภายในอาคารนะครับทางประตู 8 นะครับ จะเห็นว่าด้านนอกอาคารฝั่งประตู 8 ก็คนก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ฝั่งนี้ก็จะมีคนเดินเข้าออกอยู่เรื่อยๆครับเพราะว่าอยู่ใกล้กับศูนย์อาหารนะ เมื่อเราทะลุผ่านด่านตรวจมาแล้วนะครับ จะเห็น Magic Airport Street Food อยู่ขวามือโอ้โหวันนี้จะมีผู้โดยสารมาจอดแบบรถเข็นกันเพียบเลยนะตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์แลกคูปองก่อนซื้ออาหารนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าพื้นที่ทานอาหารตอนนี้ก็คือเป็นโต๊ะแบบแยกโต๊ะเดี่ยวนะครับนั่งโต๊ะใครโต๊ะมันเท่านั้นนะครับแยกโต๊ะละ1ท่านนะครับ แล้วก็คนก็เยอะเหมือนกันนะทุกคน ร้านข้างหน้าจะเป็นร้านเครื่องดื่มนะครับราคาไม่แพงครับน้ำก็10 บาทเครื่องดื่มก็15 บาท20 บาทอะไรเงี้ยฮะ ขวามือด้านในสุดร้านตรงนี้ยังไม่เปิดนะครับยังปรับปรุงอยู่ครับ ข้างในก็จะมีร้านค้าหลายอย่างร้านข้าวแกงร้านข้าวไข่เจียวนะครับ มีข้าวมันไก่ฮกหลีนะครับราคา 55-60 ครับราคาปกติครับสามารถทานได้ฮะไม่แพงมากครับ แล้วก็จะมีอาหารอีสานมีส้มตำหลายแบบเลยนะตรงนี้ก็อร่อยเหมือนกันครับ นี่ฮะพื้นที่นั่งทานอาหารถือว่าคนมาใช้บริการเยอะเหมือนกันนะครับ มีผัดไทยนะครับมีก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ พื้นที่นั่งทานอาหารก็ทานกันได้สะดวกเลยนะครับแยกกันห่างกันได้ แล้วก็มีเซตข้าวกะเพรานะครับราคาไม่แรงมากครับมีข้าวหน้าเป็ดมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกน้ำอะครับก๋วยจั๊บนะครับราคา 50 60 70 ประมาณนี้ครับแล้วก็มีข้าวหมูแดงในสุดก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้านะครับก็มีหลายอย่างให้เลือกนะครับราคาไม่แพงทุกคนสามารถมาใช้บริการได้นะก่อนเดินทางครับ จะเห็นว่าผู้โดยสารมาใช้บริการช่วงนี้เยอะพอสมควรเลยครับ ก่อนออกไปก็จะมีกาแฟชาแล้วก็เครื่องดื่มนะมีครบครับราคาแบบปกติเลยนะ เดี๋ยวเราเดินออกมาข้างนอกนะครับก็จะเห็นว่าตรงนี้ซ้ายมือก็จะเป็นประตู8นะครับที่มีการติดตั้งเครื่องตรวจวัดอยู่ เราเดินทะลุไปก็จะเห็นเคาน์เตอร์รถสาธารณะนะที่ยังคงปิดอยู่ทั้งแถบเลยไม่ว่าจะเป็นเกาะช้างเกาะกูดพัทยาหัวหินนะครับ ตอนนี้คือยังคงปิดให้บริการอยู่นะหรือแม้กระทั่งรถบขส.นะครับรถบขส.หรือรถสาธารณะเจ้าอื่นก็คือปิดทั้งหมดเลยในโซนนี้โถงทางเดินฝั่งทิศตะวันตกก็อาจจะเงียบๆหน่อยครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับไฟล์ที่เดินทางเข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นไฟล์ประมาณสักบ่ายโมงกว่าๆอะไรประมาณนี้ฮะที่จะเยอะหน่อยนะครับ ซ้ายมือเป็นประตู7ที่ปิดอยู่นะทุกคน แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นเคาน์เตอร์ของสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวหรือ ATTA นะบางเคาน์เตอร์ก็ยังเปิดอยู่นะครับงั้นใครอยากติดต่อก็มาติดต่อที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะ ฝั่งตรงข้ามเคาน์เตอร์ก็จะเป็นห้องน้ำหญิงนะครับทุกคนที่เปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเดินทะลุโถงทางเดินฝั่งทิศตะวันตกนะเพื่อจะไปฝั่งทิศตะวันออกตรงกลางก็จะเป็นห้องน้ำใหญ่นะครับเป็นเส้นทางเดินเชื่อม โถงห้องน้ำใหญ่ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำเยอะมากจริงๆนะทุกคนดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเคยใครอยากทำธุระก็ไม่ต้องห่วงว่าจะแย่งกัน ทะลุออกมาจะเป็นโถงทางเดินฝั่งทิศตะวันออกนะทุกคน ข้างหน้าก็จะมีเคาน์เตอร์ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับเปิดอยู่นะครับ ขวามือจะเป็นห้องน้ำที่ปิดปรับปรุงอยู่นะ ดังนั้นไปใช้โถงใหญ่ได้ครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นประตู4ที่ปิดอยู่ จะเห็นว่าที่นั่งบริเวณทางเดินฝั่งทิศตะวันออกก็อาจจะมีผู้โดยสารมาใช้งานอยู่นิดหน่อยนะครับไม่เยอะอย่างที่บอกครับตอนนี้มันเป็นช่วงเที่ยงกว่าๆต้องรอประมาณสักบ่ายโมงหรือแบบบ่ายโมงกว่าๆนี่ครับไฟล์จะมากันเยอะเลยฮะอย่างที่เห็นอยู่ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของพนักงานเวียดเจ็ตแอร์นะครับ ข้างบนก็จะมีผู้โดยสารเดินทางอยู่ทางเลื่อนกันเยอะเหมือนกันนะถือว่าเป็นภาพที่ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้างล่างโถงทางเดินก็ยังคงเงียบอย่างที่เห็นครับเดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนอกอาคารครับผ่านทางประตู3นะครับทางออกประตู3นี่ถือว่าเราเดินจนครบ1รอบของชั้น1แล้วนะครับ อย่างที่บอกครับด้านขวามือจะเป็นพื้นที่ปิดซ่อมบำรุงนะครับด้านหน้าประตู3ยังไงทุกคนถ้าเกิดผ่านมาทางนี้เดินก็เลี่ยงๆหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับจะเห็นว่าทางเข้าประตู3เนี่ยมีคนพลุกพล่านกว่าประตู8เยอะเลยนะทุกคนอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงหลังจากเที่ยงต่อบ่ายโมงแล้วนะครับบางคนก็อาจจะเริ่มกลับมาทำงานแล้วนะ เนี่ยครับช่วงบ่ายโมงบ่ายโมงกว่าๆนะครับก็จะเห็นว่าผู้โดยสารเริ่มทยอยออกมานะครับมีการเดินทางมากขึ้นเพราะว่า flight ส่วนใหญ่ที่เดินทางกันเยอะๆก็จะเป็นช่วงประมาณบ่ายโมงกว่าๆประมาณเนี้ยครับอย่างภาพที่เห็นเลยฮะโอ้โหผู้โดยสารวันนี้เยอะพอสมควรเลยทีเดียวถือเป็นภาพที่ดีเหมือนกันครับคึกคักพอสมควร เอาละครับนี่ทุกคนน่าจะเห็นสถานการณ์ล่าสุดของชั้น1ของสนามบินสุวรรณภูมิกันแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะแล้วก็ฝากกด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับขอให้ทุกคน ปลอดภัยไปด้วยกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ